Hello all students เช่นเดิมครับ พบกับ Teacher เป้ยนะครับ ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ครับ ครับผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่ 18 แล้วนะครับ เราได้เรียนในเรื่องของคำที่ใช้รอหันแล้วนะครับ และก็คำที่ใช้บันบอใบไม้ไม้หันอากาศนอนหนูแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ teacher ขอนำเสนอในเรื่องคำที่ใช้บัน บอใบไม้รอหันนะครับ ครับสำหรับหลักการในการอ่านคำที่ใช้บันรอหันนะครับ ก็คือ คำที่ใช้บันรอหันนั้นนะครับ จะออกเสียงเหมือนสระอะ และก็มีเสียงนอหนูเป็นตัวสะกดนั่นเองนะครับ หลักการอ่านออกเสียงคำที่ใช้บันรอหันนะครับนั่นก็คือสระอะบวกกับนอหนู เวลาอ่านนะครับ เวลาอ่านออกเสียงนั้น จะอ่านว่าบัน บันนะครับ เอาละครับเด็กๆ เราได้เรียนรู้หลักการอ่านบันรอหันไปแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ teacher จะพาหนูๆนะครับ มาฝึกอ่านนะครับคำที่ใช้บันรอหันนะครับ คำแรกนะครับ ดูภาพแรกเลยนะครับ คือคำว่า บรรจงนะครับ บรรจง อ่านว่า บรรจง คำต่อไปนะครับ บรรจุ บรรจุนะครับ อ่านว่า บรรจุ คำต่อไปนะครับ คำว่าบรรทุก บรรทุก อ่านว่า บรรทุก อีกคำหนึ่งนะครับ คำว่า บรรลุ บรรลุ อ่านว่า บรรลุ ได้ไหมครับ ต่อกันเลยนะครับสำหรับการฝึกอ่านคำบันรอหันนะครับ คำแรกนะครับคำว่าบรรเลง บรรเลง อ่านว่าบรรเลง คำต่อไปครับ บรรยาย บรรยาย อ่านว่า บรรยาย คำต่อไป บรรดา บรรดา อ่านว่า บรรดา อีกคำหนึ่งครับ คำนี้อ่านว่า บรรพต บรรพต อ่านว่า บรรพต ยังไม่หมดนะครับเด็กๆฝึกอ่านกันต่อนะครับคำนี้อ่านว่า บรรทัด บรรทัด อ่านว่า บรรทัด คำต่อไปนะครับ บรรทม บรรทม อ่านว่า บรรทม ต่อกันเลยนะครับ ฝึกอ่านคำที่ใช้บรรรอหันนะครับ อ่านไปพร้อมๆกันกับ teacher ได้เลยนะครับ บรรจบ บรรเทา บรรเจิด คำต่อไปนะครับ บรรพชา บรรจถร บรรณารักษ์ คำต่อไปนะครับ บรรดาสัตว์ บรรณาการ บรรยากาศ ต่อไปนะครับ ฝึกอ่านกลอนคำที่ใช้บรรรอหันกันดีกว่านะครับ ถ้าพร้อมแล้วอ่านไปพร้อมๆกับ teacher ได้เลยนะครับ บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเจิด บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย อีกหนึ่งรอบนะครับ บรรจง บรรจุใส่ บรรทุกไว้ บรรดามี บรรเจิด บรรลุที่ บรรทัดดี สุดบรรยาย คำที่ใช้บรรรอหันมีกี่คำครับเด็กๆมีดังนี้นะครับ บรรจง บรรจุ บรรทุก บรรดา บรรเจิด บรรจุ บรรทัด และบรรยายครับ ยังไม่หมดนะครับสำหรับกลอน บรรรอหันนะครับ teacher ยังมีตัวอย่างอีกนะครับเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ one two three บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย คำบรรมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะความ อีกรอบหนึ่งนะครับ บรรพต กำหนดแน่ บรรหารแก้ รู้ความหมาย คำบรรมีมากมาย เลือกมาใช้ให้เหมาะความ คำว่าบรร ในกรณีนะครับมีคำว่า บรรพต บรรหาร และบรรครับ เราฝึกอ่านกันหลายคำแล้วนะครับ ทีนี้เรามาเรียนรู้ในเรื่องของความหมายของคำที่ใช้บรรรอหันกันดีกว่าครับ ว่ามีคำว่าอะไรบ้าง มาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ คำแรกนะครับเด็กๆคือคำว่า บรรจบ บรรจบหมายถึง จดกัน ประชิดกัน ติดต่อกัน หรือหมายถึงถึงกันนะครับ คำต่อไปนะครับเด็กๆคำว่า บรรเทา คำว่าบรรเทานะครับหมายถึง ทุเลา ค่อยยังชั่ว หรือค่อยดีขึ้นนะครับ คำต่อไปนะครับเด็กๆคือคำว่า บรรลุ บรรลุหมายถึง ลุล่วง ถึง หรือ สำเร็จ นะครับ คำต่อไปนะครับเด็กๆคำว่า บรรดา บรรดานั้นหมายถึง ทั้งหลาย ทั่วไป คำต่อไปครับเด็กๆคำว่า บรรพต จำให้ดีๆนะครับคำนี้อ่านว่าบรรพตซึ่งหมายถึง ภูเขานะครับ คำต่อไปคือคำว่า บรรทม อันนี้ได้ยินบ่อยนะครับเป็นคำราชาศัพท์นะครับ บรรทมหมายถึง นอนนั่นเอง อีกหนึ่งคำนะครับกับคำนี้นะครับคือคำว่าบรรพชา บรรพชานั้นหมายถึง การบวชนะครับ เอาละครับเราได้รู้คำศัพท์ หลายๆคำที่เป็นคำบรรรหัสไปแล้วนะครับรวมถึงการฝึกอ่านและก็ความหมายของคำว่าบรรต่างๆไปแล้วนะครับต่อไปนะครับ teacher จะพามาฝึกอ่านประโยคกันนะครับ เรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะครับ แม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกัน แม่น้ำสองสายไหลมาบรรจบกัน คำที่ใช้บรรรอหันนั้นนะครับก็คือคำว่า บรรจบ นะครับ ประโยคต่อไปนะครับเด็กๆอ่านไปพร้อมๆกันเลยกับ teacher นะครับ ครูต้องการให้เด็กนักเรียนทุกคน บรรลุเป้าหมายของวิชานั้นๆ ครูต้องการให้นักเรียนทุกคน บรรลุเป้าหมายของวิชานั้นๆ ประโยคนี้นะครับมีคำที่ใช้บรรก็คือคำว่า บรรลุนะครับ ประโยคต่อไปนะครับ อาการโรคหัวใจของคุณปู่ บรรเทาลงหลังจากได้รับการรักษา อาการโรคหัวใจของคุณปู่บรรเทาลงหลังจากได้รับการรักษา ประโยคนี้มีคำที่ใช้บรรรอหันคือคำว่าบรรเทานะครับ ประโยคต่อไปนะครับ บรรดาสัตว์ทั้งหลายต่างพากันวิ่งหนีไฟป่า บรรดาสัตว์ทั้งหลายต่างพากันวิ่งหนีไฟป่า ประโยคนี้คำที่ใช้บรรนะครับคือคำว่า บรรดานะครับ ประโยคต่อไป พระพุทธเจ้าเสด็จออกบรรพชา พระพุทธเจ้าเสด็จออกบรรพชาประโยคนี้คำที่ใช้บรรรอหันคือคำว่า บรรพชา บรรพชานะครับ กิจกรรมยังไม่หมดนะครับกิจกรรมต่อไปนะครับมาช่วย teacher ทายหน่อยว่าฉันคือใคร ข้อที่1ฉันเป็นคำราชาศัพท์แปลว่านอน ฉันเป็นคำราชาศัพท์แปลว่านอน คำตอบนี้คืออะไรครับเด็กๆช่วย teacher ตอบหน่อย คำตอบก็คือฉันคือ บรรทม บรรทมแปลว่านอน ฉันคือใครข้อต่อไปนะครับ ฉันมีความหมายว่าภูเขา ฉันมีความหมายว่าภูเขาคำตอบคืออะไรครับ คำตอบก็คือ บรรพต บรรพตหมายถึงภูเขานั่นเองนะครับ ฉันคือใครข้อต่อไป ฉันคือการบวชเป็นสามเณร ฉันคือการบวชเป็นสามเณร คำตอบคืออะไรเอ่ย หลายคนตอบได้แล้วใช่ไหมครับคำตอบก็คือฉันคือ บรรพชา บรรพชาซึ่งแปลว่าบวช ฉันคือใครข้อต่อไปนะครับ ฉันคือการตั้งใจทำอย่างประณีต ฉันคือการตั้งใจทำอย่างประณีต ใครตอบได้ตอบเลยนะครับ คำตอบก็คือ ฉันคือบรรจง บรรจงนะครับ มาถึงฉันคือใครข้อต่อไปนะครับ ฉันทำหน้าที่รับผิดชอบห้องสมุด ฉันทำหน้าที่รับผิดชอบห้องสมุด เอ๊ะคำตอบนี้คืออะไรครับเด็กๆฉันก็คือบรรณารักษ์คำนี้อ่านว่าบรรณารักษ์นะครับ ก็คือคุณครูที่ทำหน้าที่รับผิดชอบในห้องสมุดนั่นเองนะครับ ทีนี้มาทบทวนคำตอบนะครับสำหรับปริศนาคำทาย 5 ปริศนาที่ผ่านมานะครับคำตอบเหล่านี้นะครับจะเป็นคำที่ใช้บรรรอหันทั้งหมดนะครับ ซึ่งประกอบด้วยคำว่า บรรทม บรรพต บรรพชา บรรจง และคำว่า บรรณารักษ์นั่นเอง เอาละครับเด็กๆสำหรับวิคนี้นะครับเราได้เรียนรู้ในหลายๆเรื่องไปเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคำที่ใช้ รอหัน คำที่ใช้บรรก็คือบอใบไม้ไม้หันอากาศนอนหนูและคำที่ใช้บรรรอหันนั่นเองนะครับ หวังว่านะครับเด็กๆทุกคนคงจะเข้าใจในเนื้อหาที่ teacher ได้อธิบายไปในคลิปนี้นะครับและก็คลิปที่ผ่านมาด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ teacher ฝากให้เด็กๆทุกคนนะครับฝึกอ่านกันให้เยอะๆท่องจำกันให้เยอะๆนะครับจะได้เก่งๆคลิปนี้ไว้แค่นี้สวัสดีครับบ๊ายบาย